ปัจจุบันสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลทำให้เกิดการระบาดของศัตรูพืชมากขึ้น สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตทางการเกษตร และเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างมาก กรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีนโยบายให้จัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เพื่อเป็นกลไกในการถ่ายทอดความรู้ ด้านการจัดการศัตรูพืช ให้แก่เกษตรกร ส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถบริหารการจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง ก่อนที่จะเกิดการระบาดรุนแรง สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตทางการเกษตร ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลท่ากุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ในจังหวัดตราดที่ประสบความสำเร็จ ในการบริหารจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจร โดยจัดตั้งขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีหน่วยงานเข้ามาให้การสนับสนุนองค์ความรู้ในด้านต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ทั้งความรู้ในด้านอารักขาพืช การจัดการดินและปุ๋ย เทคโนโลยีการผลิต การพัฒนาคุณภาพผลผลิต และการตลาด ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลท่ากุ่ม เป็นศูนย์กลางที่ทำให้สมาชิกได้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการประชุม การอบรมถ่ายทอดความรู้ การผลิตขยายสารชีวพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดำเนินกิจกรรมอย่างเพียงพอ เช่นวัสดุอุปกรณ์ในการสำรวจศัตรูพืช และการผลิตขยายสารชีวพันธุ์ โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ และเอกสารวิชาการปัจจุบันศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลท่ากุ่มมีสมาชิกจำนวน ห้าสิบสี่ ราย มีคณะกรรมการบริหารจำนวน เก้า ราย นอกจากนี้ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลท่ากลุ่ม ยังมีแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช ตั้งอยู่ณแปลงทุเรียนของนายเรืองศรีนาราง หมู่ที่ หก ตำบลท่ากลุ่ม อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ขนาดพื้นที่ สี่สิบสาม ไร่ เพื่อใช้ในการติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช และให้สมาชิกเข้ามาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการสำรวจสถานการณ์ศัตรูพืช ศัตรูธรรมชาติ และระบบนิเวศในแปลงปลูกพืช ผลการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลท่ากลุ่ม มีการสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช ในแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ เลือกใช้วิธีการควบคุมศัตรูพืชได้อย่างเหมาะสม และเป็นข้อมูลเตือนภัยของเกษตรกร ในพื้นที่ให้เฝ้าระวังการระบาดต่อไป มีการแจ้งในไลน์กลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลท่ากลุ่มเนินทราย เพื่อให้สมาชิกป้องกัน และกำจัดก่อนจะเกิดการระบาดจนสร้างความเสียหายต่อพืช มีการให้บริการตรวจวินิจฉัยศัตรูพืช และให้คำแนะนำวิธีการป้องกันกำจัดโรค โดยสมาชิกจะนำตัวอย่างโรคและแมลงศัตรูพืช มาร่วมกันวิเคราะห์ และเลือกวิธีการป้องกันที่เหมาะสม และในปัจจุบันมีการปรับรูปแบบให้มีการบริการตรวจวินิจฉัยศัตรูพืช และให้คำแนะนำผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่สมาชิก โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมตามกระบวนการของโรงเรียนเกษตรกร ซึ่งให้เกษตรกรเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เพื่อให้เกษตรกรเกิดความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้จริง โดยมีประเด็นในการถ่ายทอดความรู้ดังนี้ การจำแนกศัตรูพืชที่สำคัญที่พบในพื้นที่ การสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูพืช การบริหารจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน การผลิตขยายศัตรูธรรมชาติและสารชีวพันธุ์ การใช้สารเคมีอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยจากสารพิษ และเรื่องอื่นๆ ตามที่สมาชิกให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการดินและปุ๋ย เทคโนโลยีการผลิตทุเรียนคุณภาพ มาตรฐาน จี เอ พี และการตลาด นอกจากนี้ยังมีการผลิตขยายศัตรูธรรมชาติและสารชีวพันธุ์ มีการส่งเสริมให้สมาชิกผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อใช้ในการควบคุมโรค และอำนวยความสะดวกในการผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา จำหน่ายให้แก่สมาชิก และยังมีการนำความรู้มาพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เชื้อราไตรโคเดอร์มาในรูปแบบต่างๆ โดยที่จำหน่ายในนามกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ทุเรียนท่ากุ่มเนินทราย จำนวน สาม รูปแบบ ได้แก่เชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสด ชนิดแห้ง และชนิดน้ำ
สมาชิกในกลุ่มเนี่ยส่วนมากจะปลูกทุเรียน แล้วปัญหาที่อันดับหนึ่งของทุเรียนก็คือโรคไฟทอปธอรา เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยสามารถป้องกันแล้วก็แก้ไขโรคไฟทอปธอราได้ค่ะ ตอนแรกทำเป็นเชื้อสด แล้วเชื้อสดเนี่ยคือเก็บไว้ได้แค่หนึ่งเดือน แล้วปัญหาก็คือต้องเก็บในตู้เย็น จากนั้นเราพัฒนาเป็นเชื้อแห้งค่ะ เชื้อแห้งเนี่ยสามารถเก็บได้ สามถึงห้า เดือนโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น หนึ่งก็คือลดปัญหาเรื่องกลิ่น กลิ่นที่อยู่ในตู้เย็น สองก็คือสามารถเก็บได้นานโดยที่ยังคงสภาพเดิม คุณภาพของเชื้อนะคะ เราได้ไปตรวจสปอร์ ตรวจหาสปอร์ที่อารักขาพืชจังหวัดชลบุรีนะคะ เพื่อหาความเข้มข้นของสปอร์ในการที่จะสามารถป้องกันแล้วก็แก้ไขรักษาโรคไฟทอปธอราได้ค่ะ ความเข้มข้นของสปอร์นะคะ สิบยกกำลังเก้าถือว่าเป็นความเข้มข้นที่มากพอที่จะสามารถป้องกันโรคได้ค่ะ ทางพรบวัตถุอันตรายทางการเกษตรได้กำหนดความเข้มข้นขั้นต่ำของเชื้อราไตรโคเดอร์มาอยู่ที่ สิบ ยกกำลังหก แต่ทาง แต่ความเข้มข้นทางเชื้อราไตรโคเดอร์มาแห้งของเรา สิบ ยกกำลังเก้าค่ะ
ผลสำเร็จของการดำเนินงานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลท่ากุ่ม เกษตรกรได้รับการถ่ายทอดความรู้ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และป้องกันการกำจัดศัตรูพืช ระหว่างเกษตรกรด้วยกันเอง และระหว่างเจ้าหน้าที่ แล้วนำไปปรับใช้ในแปลงของตนเองจนเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ เช่นการใช้ความร้อนฆ่าเชื้อราไฟทอปธอรา การผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบแห้ง การทำน้ำหมักสมุนไพรกำจัดไรแดง และการใช้เชื้อราไมโครไรซา เพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า มีแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชและการแจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืช ช่วยให้เกษตรกรสามารถป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้ทัน ก่อนที่จะเกิดการระบาดอย่างรุนแรง เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้อง และปลอดภัย และสามารถใช้สารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดต้นทุนการผลิต นอกจากนี้ การส่งเสริมให้สมาชิกใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการควบคุมโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน ร่วมกับการควบคุมศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน ช่วยลดพื้นที่การระบาดของโรครากเน่าโคนเน่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรสามารถควบคุมโรคได้ในระยะยาว นอกจากนี้ยังช่วยในการลดใช้สารเคมีมากเกินความจำเป็น ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง ผลผลิตปลอดภัยจากสารพิษ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนของตำบลท่ากุ่ม จริงๆเรามีการให้ความรู้แก่เกษตรกรนะครับ ความรู้ตั้งแต่เรื่องการ การดูแมลง การเช็คแมลง แล้วก็การใช้ ใช้สารเคมีที่ถูกต้อง ทางเราจะมีการแนะแนะนำเกษตรกร ตั้งแต่วิธีการใช้รวมถึงวิธีการผสม การผสมแบบไหน เช่น ผสมยาผงก่อน แล้วค่อยตามด้วย ยาครีม ยา น้ำมัน แล้วถึงตามด้วยยาจับใบ เป็นต้น วิธีการประมาณนี้ ในเมื่อเกษตรกรมีความรู้เรื่องการใช้สารเคมีอย่างถูกต้อง การสลับสารเคมีอย่างถูกต้อง เราจะช่วยในการลดต้นต้นทุน แทนที่เราจะไปหายาตัวอื่นมาฉีด เพื่อหรือว่าเพิ่มโดสยาให้แมลงตาย เราก็อาจจะใช้แค่ครั้งเดียว ก็จบปัญหาเรื่องแมลงไปเลย นอกจากในเรื่องลดต้นทุนแล้ว เรายังช่วย ให้เกษตรกรในเรื่องของความปลอดภัย และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ไปเรียนมาจากศูนย์อบรม ที่กลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่ แปลงใหญ่ ท่ากุ่มเนินทราย ไปไปเรียนรู้มาแล้วก็เอามาทำใช้เองในสวน ที่เป็นแผล โคนเน่า ไปทาแผลแล้วก็มันก็แห้งดี แล้วก็ใส่ หว่านโคนด้วย ดินก็ดีขึ้น มีไส้เดือนเยอะ แผลก็แห้ง เรื่อย เรื่อยไปแล้วก็ ทำใช้ มา ระยะหนึ่งแล้วจ้ะ ขยายผลก็เพื่อนอยาก อยากใช้ก็แบ่งทำให้เขาด้วย เขาไปลองใช้ดู ก็ใช้เชื้อไซโครมาแล้วก็ลดปริมาณ สารเคมี ที่ว่าเชื้อราของสารเคมีนะ ก็กลับมาใช้ตัวนี้บ้าง แล้วก็สลับเป็นบางครั้ง แล้วตัวนี้ก็ปลอดภัย กับ เราตัวเราด้วย ก็จะใช้ไปเรื่อยๆ